สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ มื้อนี้จะมารีวิว MU 5702นะครับแต่ว่าข้างหน้านี่เป็น 49นะครับมันจอดข้างกันครับผมย่างขึ้นไปจากพี่ละ ครับเดี๋ยวเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มี น้องเพิ่นขอมานะครับในช่อง YouTube ว่ารีวิว5702ให้ผมเบิ่งแหน่ว่าซั่น รถก็บ่ทันได้เช็ดซ้ำ <laughs> จัดเลยครับ ครับเนี่ย5702นะครับ5702ตระกูล MU นี่เฮาประกอบอยู่ อินเดียนะครับ โรงงานอยู่อินเดียนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับเครื่องยนต์4สูบมีเทอร์โบนะครับนี่ หัวฉีด บ่โฟกัส <laughs> เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ turbocharger ขนาด 2,434 ซีซีนะครับ 2,434 ซีซี กะเครื่องใหญ่บ่กับบ่ปานใดครับยังบ่ทันได้ซ้ำ ของสีเขียว40แรงเลยนะครับ อันนั้น3สูบ 2,900 ซีซีครับ 57.1 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 213.8 นิวตันเมตรนะครับที่ 2,400 รอบ เบิ่งท่อไอเสียคือกันบ่ MU คือกันนะครับกับ49คล้ายๆกันนะครับ คล้ายกันเกียร์นะครับที่นี่เกียร์เบิ่งเกียร์ มันก็อยู่ข้อพวงมาลัยนี่นะครับ ส่วนเกียร์หลักก็อยู่พุ่นนะครับ1 2 3 4อยู่ทางข้าง เกียร์เป็นเกียร์ Synchromesh นะครับเดินหน้า8ถอยหลัง8ครับส่วนเกียร์เป็นเปลี่ยนทิศทางเป็น synchro shuttle นะครับ control ใบมีดอยู่ฝั่งพุ่นนะครับ มันบ่โฟกัส <laughs> โล่งครับพื้นมันโล่งนะครับ นี่ เดี๋ยวพาเบิ่งรอบคันนะครับมีเวทนะครับ มีเวทให้2ก้อนนะครับ มีเวทถ่วงล้อให้2ก้อนก้อนละ50กิโล ก็เป็นข้างละ100โลพอดีนะครับ นี่ ท้ายขนาดใหญ่57แรงนะครับนี่ สามารถยก น้ำหนักได้ตัน8นะครับ 1,800 กิโลกรัมนะครับ 1,800 กิโลกรัมถังน้ำมันมันอยู่หลังพวงมาลัยนะครับ นะคุณถังน้ำมันนี่กุญแจล็อกอยู่หลังพวงมาลัยอยู่นี่แหละครับนี่อยู่ใต้ อยู่ข้างท่อไอเสียนี่นะครับ เดี๋ยวน้ำหนักรวมนะครับน้ำหนักรวมที่บ่รวมใบมีดบ่รวมเหล็กถ่วงต่างๆนะครับอยู่ที่ 2,350 กิโลกรัม2ตัน3นะครับ2ตัน4 2ตัน5บวกข้างหน้าอีก2ตัน6 2ตัน7ประมาณนี้นะครับโดยรวมนะครับ ถังน้ำมัน65ลิตร65ลิตรใบมีดนี่2เมตร3เซนนะครับนี่รหัสมัน FD 203G นะครับ FD ก็คือมันย่อมาจากคำว่า front อีหยังสักอย่างนี่ล่ะ203ก็คือขนาดมันนะครับขนาดความยาวนะครับ เป็นระบบบังคับเลี้ยวกับเป็นกระบอกไฮดรอลิกนั่นแหละนะครับ เบิ่งล้อหน้า อะไรถือครับคูโบต้าบ่แม่นว่าเฮ็ดมาขายอะไรเด้ <laughs> อะไรมันถือผลิตในบ้านเฮานะครับ ถึงนำเข้าก็บ่แพงครับ เบิ่งเนื้องานการประกอบนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผ่านอยู่นะครับ เอานี่ จุดที่ต้องตรวจสอบนะครับ สติกเกอร์นะครับ การบำรุงรักษานะครับ ยางใส่ยางของโอตานินะครับ ต่อหลังกับโอตานิ โอตานินะครับ ขอบเท่าใด 16.9 ขอบ 28 นะครับ 16.9 ขอบ 28 ล้อหน้านี่ 9.5 ขอบ 24 นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวสิบอกเรื่องงวดสู่ฟังที่นี่ ดาวเท่าใดตัวรถใบมีดผานพ่วนนะครับ นี่ล่ะ แบบจังซี่ล่ะ <laughs> ตัวรถใบมีดผานพ่วน ตัวรถเปล่า 875,000 นะครับ ใบมีด 62,500 นะครับ แล้วก็ผานพ่วน 57,500 นะครับ ผานจะเป็นผาน 6 นะครับ DS 246 Heavy นะครับ SW นะครับ <laughs> ขนาดใบ 24 นิ้ว 6 จานนะครับ นี่ ดาวนะครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ 15% นะครับ 130,000 บาทนะครับ ซอยดาว 60,000 รับรถอยู่ 70,000 นะครับ รับรถอยู่ 70,000 งวดที่นี่ งวดรายปีนะครับ งวดรายปีตกปีละ 166,258 บาทนะครับ งวดย่อยเดือนละ 3,000 นะครับ MU มันก็งวดย่อยมันจะสูงเนี่ยนี่เวทนะครับ มาตรฐานบ่ว้ายมาตรฐานครับ ของแถมอีก2รถพ่วงคือเก่านะครับ มันเป็นขัดคูนะครับ นี่คือกันเลยครับ ของสีเขียวนะครับ สมองว่าวอยู่นี่นะครับ ปรับอัตราการไหลของน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้ก็เป็น low high PTO มีเปิดกับปิด อ๋อ เปิดปิดอยู่นี่นะครับ เลือกรอบอยู่ข้างหลัง เลือกรอบความเร็วนะครับ นี่เลือกรอบนะครับ นี่เลือกรอบอยู่นี่ นี่ครับ มันบอกอยู่ 750 กับ 540 สแกน QR code ได้นะครับ control ก็โอ้ดิบๆเลยนะครับ <laughs> control ดิบๆเลยคุณ control ใบมีด มันมีจุดต่อออกมาบ่น่าจะมีนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นของสีเขียวมันจะมีต่ออยู่นี่ ของนิวฮอลแลนด์ของสีเขียวครับ เป็นเพลาตรงครับ เฟืองจักรวาลนะครับ มาตรฐานอยู่ <laughs> เบาะปรับน้ำหนักได้คือกันครับ 50 ถึง 120 กิโลครับสไลด์ได้ปรับน้ำหนักได้โค้งหลังคานิรภัยคือกันนะครับ ประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ยังโทรมาสอบถามเซลกาได้นะครับบ่ซื้อบ่ว่านะครับ เบอร์โทรอยู่ซื้อคลิปเลยนะครับ รีวิวให้เบิ่งแล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดที่มันลึกซึ้งกว่านี้เดี๋ยวจะคุยกันนะครับจังโทรมาถามเอานะครับคือกันนะครับ MU 4เก่าลักษณะมันใกล้เคียงกันโรตารี่มันใส่2เมตร20นำกันนะครับ นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ